ครับ ชาวราศีกันย์นะครับ ไม่ว่าท่านจะเกิดราศีกันย์เดือนกันยายน หรือลัคนากันย์นะครับกับผมโกโก้พ่อมดน้อย คลิปนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์หรือท่านที่เกิดเดือนกันยายน ในครึ่งเดือนหลังมีนาคมนี้นะครับ อยากรู้ไหมว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง ความลับของดวงชะตาจะเกิดขึ้นกับท่านมีอะไรบ้างเอ่ยตั้งแต่วันที่ 16 มีนาคมจนถึงวันที่ 31 มีนาคมภายในครึ่งเดือนหลังนี้ ความลับจากสวรรค์จะบอกอะไรจากให้ท่านรู้นะครับ จากไพ่พยากรณ์เปรียบเหมือนดวงตาที่ 3 นะครับกับผมโกโก้พ่อมดน้อย ผมจะใช้คำพยากรณ์ใช้ไพ่พยากรณ์ทั้งหมด 9 ใบนี้นะครับ ว่าเป็นอย่างไรความลับจากสวรรค์ ความลับจากดวงชะตาจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง 4 ใบแล้วนะครับ 5 6 7 8 9 ครบ 9 ใบแล้วนะครับ แล้วเรามาลุ้นคำพยากรณ์ในครั้งที่ 2 กองที่ 2 นะครับว่า วันเกิดอะไรจะมีความเฮงมีความโชคดีมากกว่าวันอื่น 4 วันเกิดเป็นการอธิษฐานเสี่ยงทายจากไพ่ตัวเลขนะครับ ในรอบแรกนี้ ดวงชะตาของชาวราศีกันย์หรือลัคนากันย์หรือท่านที่เกิดเดือนกันยายนในตำแหน่งครึ่งเดือนหลังมีนาคมนี้อะไรจะเกิดขึ้นกับท่านบ้างนะครับ มาลุ้นคำพยากรณ์ดูนะครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง เราควรที่จะตั้งรับดวงชะตาอย่างไรใน 2 สัปดาห์สุดท้ายนี้ ก่อนที่จะถึงเดือนเมษายนเดือนแห่งความเย็นสบายเย็นชุ่มฉ่ำหัวใจนะครับ 8 ดาบ ระวังที่สุดการเซ็นสัญญาเอกสารสัญญาวาจาคำพูดนะครับ ชาวราศีกันย์ในครึ่งเดือนหลังนี้ ท่านอาจจะได้ทำสัญญาบางสิ่งบางอย่าง หรืออาจจะได้ถ้าเป็นทางวิชาการหน่อยอาจจะได้แก้ไขผลงานต่างๆ ระวังเรื่องการเซ็นเอกสาร แต่บางท่านบอกว่าอยู่บ้านเฉยๆค่ะพ่อมดน้อยไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ระวังคำพูดวาจาเพราะ8ดาบคือระวังคำพูดวาจา ถ้าเราไม่พูดจาไม่เพราะก็อาจจะมาเจอคนที่พูดจาไม่ดีกับเราก็ได้ ก็คือให้ปิดหูปิดตาไม่ต้องรับรู้อะไรทั้งสิ้นก็คือระวังวาจาระวังคำพูดนะครับ หรือแม้กระทั่งในมุมกลับนะท่านใดที่เพิ่งถูกหวยมามีโชคมีลาภแล้วก็ค้างสัจจวาจาเบื้องบน ติดค้างเบื้องบนสัจจวาจาก็ไปแก้ซะนะครับทำอะไรไว้พูดอะไรไว้ จะบนขอจะบนหรือจะขอเป็นทางการหรือไม่เป็นทางการแต่ถ้าเราเอ่ยปุ๊บพอเอ่ยนึกถึงปั๊บแล้วมีความสำเร็จ ก็แสดงว่าท่านก็มีเกณฑ์ติดค้างวาจาอยู่นะ อันนี้คือในอีกมุมหนึ่งถ้าในรูปของรูปธรรมสิ่งที่มองเห็นหนึ่งแหละปากวาจาระวังคำพูดระวังการปะทะกับคุณพ่อคุณแม่ผู้หลักผู้ใหญ่คนใกล้ตัวถ้าใครมีพ่อบ้านแม่บ้านก็คือระวังคำพูดคำจาแม้กระทั่งละเอียดเรื่องไปคือการทำสัญญาเอกสารต่างๆ ดูให้ดีๆชัดเจน จะโอนเงินต่างๆ ดูเลขที่บัญชีระวังแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ แต่ท่านจะมีเงินก้อนใหญ่นะ ในมุมกลับท่านใดติดค้างเบื้องบนขอพรไว้ เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองท่านจะมีความสุขมีความสำเร็จ ท่านจะได้เงินก้อนใหญ่ บางท่านยื่นเอกสารอะไรไว้ อาจจะต้องแก้ไขบางสิ่งบางอย่าง อาจจะต้องแก้ไขเอกสาร เหมือนยื่นเอกสารทางการเงินต่างอาจจะต้องแก้ไขดูความชัดเจนอีกทีหนึ่ง แต่ในนี้ในครึ่งเดือนหลังนี้ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์หรือท่านที่เกิดเดือนกันยาจะมีความโชคดี แต่ระวังวาจา คำพูดเรียกว่า คำพูดขัดโชคนะครับ ปากวาจาขัดโชคนะ ท่านใดขอพรว่าจะมีโชคมีลาภท่านก็จะมีโชคมีลาภในครึ่งเดือนหลังนี้แน่นอน โชคลาภมาจากไหนเอ่ย ในครึ่งเดือนหลังนี้ฝันแม่นนะครับ ชาวราศีกันย์ฝันแม่นนะครับ ท่านจะ มีโชคมีลาภจากตัวเอง ฝันแม่นฝันมีโชค เงินก้อนใหญ่รอคอยระวัง วาจาขัดโชคนะครับ ระวังวาจาขัดโชคนะ ใครจำอะไรไว้ ใครทำอะไรไว้ พูดอะไรไว้ ก็จำให้ดีนะครับ นี่คือ เกี่ยวกับสิ่งที่จะมีความสำเร็จกับตัวท่านเอง หรือในมุมกลับนะ บางท่านเพื่อนนัดว่าจะคืนเงิน10 บาท แต่คืนมาแค่5 บาท 6 บาทอย่างนี้เพราะว่าจะมีความสำเร็จอาจจะไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่เพราะว่าขึ้นไพ่หมายของ5ถ้วยผิดหวัง ได้แต่ไม่เต็มร้อยนะครับ บางท่านฝันตัวเลข3ตัวแต่มา2ตัวนะ บ้านเลขที่ท่านหนึ่งผมโกโก้ผู้น้อยเขียนแผ่นดวงเศรษฐีให้236มาเลยนะครับ มาอะไรก็ไม่รู้มา32กับ63นะครับ มาอะไรก็ไม่รู้ สิ่งดีๆ สิ่งใหม่ๆจะเข้ามา ทั้งบุคคลต่างๆ หรือจะมีคนนำโชคลาภมาให้ ท่านจะได้รับข่าวสาร ที่เป็นประโยชน์ที่เป็นมงคล ท่านจะมีเรื่องดีใจจากบุคคลนำพามา หรือบางท่านนิมิตจากความฝันตัวเรานี่แหละ อาจจะมีลางสังหรณ์ว่ามีลางสังหรณ์บางสิ่งบางอย่างว่า อาจจะมีโชคดีก่อนสงกรานต์นี่นะ ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับว่าจะมีข่าวสารที่เรื่องดีๆเกิดขึ้นกับตัวท่านในครึ่งเดือนหลังนี้ หรือบางท่านได้ทำบุญให้กับญาติที่ล่วงลับสูญเสีย ญาติที่ล่วงลับสูญเสียจะนำโชคลาภจะนำข่าวดีจะมาให้โชคท่านก็ได้ แนะนำว่าในครึ่งเดือนหลังนี้ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์หรือท่านที่เกิดเดือนกันยา ถ้ามีญาติบรรพบุรุษสูญเสียในช่วงนี้เดือนนี้ มีนานี้ไปทำบุญให้กับญาติที่ล่วงลับสูญเสียแล้วก็คือท่านจะหมดเคราะห์หมดโศกนะครับ เรียกว่าให้เอา บุคคลที่ล่วงลับสูญเสียให้เอาเคราะห์เอาโศกของข้าพเจ้าไปด้วย อยากได้เงินอยากได้โชคไหมทำเอานะครับ หมดเคราะห์ก็จะมีโชค หมดเวลากลางคืนก็จะมาเวลากลางวัน หมดเรียกว่าข้างแรมก็จะเป็นข้างขึ้น ไม่มีใครอยู่กับความมืดมิดตลอดเวลา ถ้าทุกคนมุ่งมั่นและก็ตั้งใจในการทำดีแล้วก็ทำดีต่อไป ถึงไม่มีโชคก็จะสวดมนต์ไหว้พระทำดีทำดีต่อไปทำไปเรื่อยๆ ผมเราเล็บเรายาววันหนึ่งเท่าไหร่เราก็ไม่รู้นะครับเผลอแต่เผลอแป๊บเดียวเราได้ตัดเล็บไหม เราก็ได้ตัดเล็บตัดผมนะ ความดีเหมือนการสะสมไปเรื่อยเมื่อบุญกุศลเต็มเปี่ยมนะครับ โชคลาภไม่อยากได้ก็จะได้ ไม่อยากได้ก็จะได้ แต่ถ้าอยากได้ก็จะได้มากขึ้น อยากได้เยอะก็จะเยอะขึ้นนะครับ นี่คือราศีกันย์ครึ่งเดือนหลังนี้ผมจะใช้คำว่า ทั้งพยากรณ์และก็แนะนำว่าระวังปากขัดโชคนะครับ โชคมาแล้วนะ ระวังวาจาขัดโชค ระวังวาจา ขอพรก็ใช้วาจา สาปแช่งคนก็ใช้วาจา วาจาเลยเป็นสิ่งสำคัญ โชคลาภมาแล้วนะ ระวังวาจาขัดโชคนะ ไปทำบุญให้กับญาติผู้ล่วงลับสูญเสียนะครับ แล้วมาดูกันว่าชาวราศีกันย์เกิดวันอะไรเอ่ย เกิดวันอะไรจะมีความเฮงและฝันแม่นนะครับ ในครึ่งเดือนหลังมีนาคมนี้จะมีโชคใหญ่ต้อนรับ เดือนสงกรานต์เดือนเมษาเดือนแห่งความชุ่มฉ่ำหรือเปล่าเอ่ย4วันเกิดนี้อธิษฐานจากโกโก้พ่อมดน้อยนะครับ ส่วนอีก4วันเกิดอาจจะมีความเฮง 100% นะ แต่4วันเกิดนี้อาจจะมีความเฮงมากกว่าคือ 120% นะครับ ท่านที่เกิดวันเสาร์ราศีกันย์นะครับ ราศีกันย์วันเสาร์ลัคนากันย์หรือเดือนกันยาวันเสาร์จะมีความเฮงมากมาย ฝันแม่นวันศุกร์ด้วยนะครับ วันจันทร์อาทิตย์จันทร์ศุกร์เสาร์จะมีเกณฑ์ฝันแม่น จะมีเกณฑ์มีโชคดี จะมีเกณฑ์ปากพารวย ไม่ใช่พาซวยนะครับ ปากพารวยนะครับ ปากพารวยนะครับ จะได้โชคลาภจากปาฏิหาริย์ส่วนอีก4วันเกิดนี้ที่ไม่ได้หยิบอธิษฐานเสียงทายออกมา ก็จะเป็นวันพฤหัสวันอังคาร วันพุธกลางคืนแล้วก็พุธกลางวัน ก็อาจจะมีความเฮงเต็มร้อยอยู่นะ แต่4วันเกิดที่โกโก้พ่อมดน้อยหยิบขึ้นมาก็อาจจะมีความเฮงมากมายเป็นพิเศษฝันอาจจะฝันแม่นมากขึ้นนะครับ <coughs> รอบตัดสินนะครับ รอบตัดสินนี้นะมาแล้วนะครับ รอบตัดสิน1ใน3นี้ ถ้าท่านฝันแล้วจะฝันแม่นจริงไหม ท่านจะมีโชคมีลาภจริงไหม ผมจะมีไพ่พยากรณ์ไพ่10แดงอยู่2ใบแล้วก็ไพ่10ดำ1ใบ10ดำคือดวงไม่ดีมีเคราะห์ติดขัด แต่ถ้าดวงดีมีโชคคือเอดแดง10แดงก็คือไพ่10แดง1ใน3นี้ถ้าท่านใดเลือกแล้วได้ไพ่10ดำก็ ค่อนข้างที่จะต้องทำใจหน่อยนิดนึงว่าขนาดเลือก1ใน3ดวงแล้วก็ยังไม่เฮงไม่แม่นนะครับ ตัวเลข00ถึง99นี่ก็ต้องระมัดระวังในการลงทุนจัดสรรหน่อยนะ โกโก้1โกโก้2และก็โกโก้3 1 2หรือ3และถ้าท่านนะท่านเกิดวันอาทิตย์วันจันทร์วันศุกร์วันเสาร์และท่านมีความเฮงแล้วท่านเลือกได้10แดง ผมก็อาจจะพยากรณ์ได้และก็มั่นใจได้ว่าท่านจะมีเกณฑ์ฝันแม่นฝันดี ปากพารวยได้เงินได้โชคจริงๆ โชคใหญ่แต่ละคนอาจจะ นี่คือหนึ่งเหรียญทองคำว่าโชคโชคโชคเปรียบเหมือนทองคำทุกคนมีทองคำแต่ปริมาณทองคำอาจจะแตกต่างกันก็ได้ เปรียบเหมือนบุญกุศลทำบุญเหมือนกันแต่อาจจะได้มากน้อยแตกต่างกันนะ1 2หรือ3ผมก็จะเลือกถ้าผมเป็นราศีกันย์ผมก็ขอเลือกเลือกทีไรก็เลือกเป็นเบอร์หนึ่งขอเป็นเบอร์หนึ่งทีหนึ่งงานกันนะครับเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งนะ เลือกหรือยังเอ่ย1 2 3หมดเวลาท่านที่เลือกเบอร์หนึ่งได้แก่10แดงนะครับ รอบนี้ผมเข้ารอบนะครับ10แดงและมี2กับ3เท่านั้นที่จะเป็น10ดำถ้าการเลือกก็เป็นการเสี่ยงทายพยากรณ์ อาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ได้ แต่ถ้าท่านเลือกที่จะทำความดี ท่านเลือกที่จะละความชั่วท่านกลายเป็นคนดีทันที บุญใครๆก็ทำได้ บุญโจรไปปล้นมาก็มาทำบุญมาแจกบุญแจกทานได้หมด คนดีก็ทำบุญได้ แต่สิ่งเดียวที่คนชั่วหรือคนบาปทำไม่ได้หรือโจรทำไม่ได้คือการละชั่วนั่นเอง ถ้าท่านเลือกที่จะละบาปละชั่วท่านก็เป็นคนดีทันที2กับ3ได้แก่ ตีตีท่านที่เลือกเบอร์3นะครับ อาจจะยังไม่เฮงเท่าไหร่นะ แต่ถ้าดูคลิปโกโก้พ่อมดน้อยแล้วกดไลค์กดแชร์ กดถูกใจ กด Subscribe ท่านจะมีความเฮงแน่นอนนะครับ ทุกคอมเมนต์เป็นพลังงานที่ดีๆ ขอบคุณมากมายที่เข้ามารับชมรับฟังสำหรับคลิปนี้ผมโกโก้พ่อมดน้อยขอบคุณมากมาย สวัสดีครับ รวยรวยรวยการเงินนะครับปากพารวยฝันแม่นนะครับ4วันเกิดนี้นะครับ